สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เจเจตรินเคลื่อนไหวไอจีหลังปิ่นเก็จมณีโพสต์เศร้า โดนโยงบ้านแตก จากกรณีที่มีคำใบ้ปรากฏในเพจต่างๆ กรณีมีคู่รักดาราเซ็นใบหย่าไปหมาดๆ ซึ่งทำเอาชาวเน็ตต่างโยงไปที่คู่รักดาราดังอยู่หลายคู่ รวมทั้งคู่ของเจเจตรินและปิ่นเก็จมณีก็เป็นอีกคู่ที่เป็นหนึ่งในรายชื่อที่โดนโยง ก่อนหน้านี้ทางด้านปิ่นเก็จมณีเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่ากำลังใจที่ดีที่สุดมาจากตัวเองสร้างได้ทุกวัน ซึ่งก็มีทางด้านเพื่อนๆในวงการบันเทิงแห่มาให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมาก โพสต์ล่าสุดทางด้านปิ่นเก็จมณีได้ออกมาแชร์บทความว่าถ้าเขารักเราจริงอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจเขาจะไม่ทำแต่ถ้าเขาทำนั่นเพราะเขารักแค่ตัวเขาเอง ล่าสุดทางด้านสามีนักร้องดังเจเจตรินเคลื่อนไหวล่าสุดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเป็นการโปรโมทคอนเสิร์ต จี เอ็ม เอ็ม โดยเป็นการโปรโมทคอนเสิร์ต แกรมมี่ อาร์ เอส แต่ทางด้านเจเจตรินได้ตั้งค่าการคอมเมนต์แบบจำกัดไว้ อีกโพสต์เจเจตรินก็ได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่กำลังซ้อมต่อยมวย พร้อมระบุข้อความ ซ้อมล้วงลำตัวเข้าซี่โครงเบาๆ แฮชแท็ก เจเจตริน แฮชแท็ก ในส่วนของบ่ายๆวันอาทิตย์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอทคอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ